นอกจากทางอบต.ขุนทะเลจะส่งเสริมเรื่องของสวัสดิการให้กับผู้พิการภายในตำบลแล้วนะครับ อีกอันหนึ่งที่มีการส่งเสริมเหมือนกันนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความรู้และก็เรื่องของอาชีพให้กับผู้พิการ รวมถึงผู้สูงอายุ และก็ผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกินภายในตำบลนี้ด้วยนะครับ นั่นก็คือการจัดพื้นที่ตรงนี้ขึ้นมาครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนชื่อว่าโรงเรียนแก้จนนะครับ ที่ให้ผู้พิการผู้สูงอายุ และก็ผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกิน ได้มาใช้ประโยชน์เรียนรู้จากพื้นที่แห่งนี้ครับ
โรงเรียนแก้จนคือพื้นที่ที่สร้างให้คนด้อยโอกาสกลุ่มต่างๆรวมถึงผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกินมีสิทธิในการเข้ามาศึกษาอาชีพทางด้านการเกษตรจากหน่วยงานของรัฐที่ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนเข้ามาให้ความรู้ทุกสัปดาห์โดยแบ่งสรรที่ดินทำกินให้ผู้พิการผู้สูงอายุและผู้ที่ไม่มีที่ดินทำกินได้ประกอบอาชีพทางการเกษตรตามความถนัดโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลขุนทะเลสนับสนุนช่วยเหลือตั้งแต่การจัดหาเมล็ดพันธุ์การดูแลรักษากระทั่งการจำหน่ายเพื่อให้ผู้พิการและผู้สูงอายุมีรายได้ประจำไม่เป็นภาระของสังคมและยังเป็นการปลูกฝังคุณค่าให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุอีกทางหนึ่งด้วย
แม่แม่ได้อะไรบ้างเรียนที่นี่ครับ
ได้ผลประโยชน์ไปเนี่ยที่ทำมาเขาให้ทำมาเขาลงทุนให้ทำเป็นผักเขาให้
อ๋อ
ปุ๋ยเขาให้ให้ทุกอย่างนะ
อ๋อมีที่ให้มีเมล็ดพันธุ์ให้มีปุ๋ยให้
มีที่ห้าให้ มีน้ำก็สมบูรณ์ ตอนแรกน้ำก็มีสมบูรณ์
อ๋อ นี่เรามาออกแรงอย่างเดียว
ออกแรงอย่างเดียว
เราได้ความรู้ด้วย
ความรู้ด้วยรู้ในจักริดพอเพียง
พี่เพนมาที่โรงเรียนแก้จนนะครับพี่เพนได้อะไรกลับไปบ้าง
อะไร
อืม
ความรู้
ได้ความรู้ด้วย
ค่ะ
ครับแล้วได้อะไรอีก
บายใจค่ะ
อืม ดีใจไหมครับที่มีคนมาช่วยเหลือเรา
ดีใจ
การขับเคลื่อนเพื่อส่งเสริมช่วยเหลือผู้พิการและผู้สูงอายุด้วยความเข้มแข็งจริงจังและต่อเนื่องมาหลายปีขององค์การบริหารส่วนตำบลขุนทะเลอำเภอลานสกาจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งต้องพบกับอุปสรรคมากมายกว่าจะมาถึงวันนี้แต่ด้วยความมุ่งมั่นภายใต้ความเชื่อและหลักคิดที่ว่าคนด้อยโอกาสอย่างผู้พิการและผู้สูงอายุเป็นทรัพยากรมนุษย์ที่สามารถพัฒนาได้และจำเป็นต้องช่วยเหลือให้มีคุณค่าและมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับคนทั่วไป จึงทำให้องค์การบริหารส่วนตำบลแห่งนี้ข้ามผ่านอุปสรรคมาได้ และปรากฏผลเป็นที่ประจักษ์อยู่ในปัจจุบัน ถ้าหากคนองค์กรหรือหน่วยงานต่างๆให้ความสำคัญและจริงใจต่อการแก้ไขปัญหาของพลเมืองในโลกที่ถูกลืมเหล่านี้ เชื่อแน่ว่าปัญหาต่างๆที่ถูกทับถมมาหลายสิบปีก็อาจจะจางลงไปได้มากด้วยสำนึกในความเท่าเทียมระหว่างเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน
เชื่อว่าพลเมืองในโลกที่ถูกลืมในสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คงจะช่วยทำให้ผู้คนในสังคมเริ่มตระหนักถึงในเรื่องของสิทธิความเสมอภาคและศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ของคนพิการและคนด้อยโอกาสในกลุ่มอื่นๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับทั้งคนพิการเองคนด้อยโอกาสเองก็ล้วนที่จะต้องลุกขึ้นที่จะเอาชนะอุปสรรคต่างๆแล้วก็ต้องฝ่าข้ามไปให้ได้นะครับในขณะที่คนปกติเองที่สำคัญเลยก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนทัศนะของตนเองนะครับไม่ใช่มองคนพิการคนด้อยโอกาสในเรื่องของความเวทนาสงสารโดยคิดเพียงแค่เรื่องของการสงเคราะห์อย่างเดียวแต่ไม่พยายามที่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนทำให้พวกเขานั้นสามารถยืนอยู่บนขาของตนเองได้อย่างสมศักดิ์ศรีได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของคนพิการจะเกิดขึ้นได้นั้นไม่ว่าจะเป็นคนพิการหรือคนปกตินั้นก็จะต้องร่วมมือกันและเห็นอกเห็นใจกันนะครับสังคมจะน่าอยู่ได้แผ่นดินไทยนี้จะน่าอยู่ได้ทุกคนก็ต้องไม่ทอดทิ้งกันนะครับสำหรับวันนี้แผ่นดินไทยลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ